คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตมันรู้สึกโหลดไปด้วยปัญหาเยอะแยะไปหมดแล้วคุณก็อึดอัดมองซ้ายเฮ้ยไอ้นี่ก็ต้องรีบทำมองขวาเฮ้ยไอ้นี่ก็ต้องรีบทำแล้วชีวิตมันรีบไปหมดมันรีบไปหมดและทุกอย่างก็ดูสำคัญไปหมดเขาบอกว่าชีวิตช็อตเนี้ยนะครับเป็นชีวิตช่วงที่ ดีที่สุดครับที่คุณจะได้เรียนรู้จากตัวคุณเองครับจากงานวิจัยของสถาบันโค้ชนานาชาตินะครับผมเขาค้นพบว่าคนที่มีโค้ชเนี่ยจะสามารถหลุดจากไอ้ปัญหานี้ได้ปัญหาที่ทำอะไรก็ยุ่งยุ่งเหยิงๆไปทั้งหมดนะครับเขาเรียกว่าการจัดลำดับความสำคัญชีวิต และรวมถึงสมดุลของชีวิตด้วยครับถ้าหากวันนี้นะครับคุณรู้สึกว่าอะไรมันเยอะแยะไปหมดแสดงว่าความคิดของคุณยังไม่เคยถูกจัดระบบจริงๆครับว่าหนึ่งอะไรสำคัญจริงๆและอะไรไม่สำคัญจริงๆสองคุณไม่เคยจัดลำดับครับว่าอะไรต้องทำก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม ครับคุณอาจจะยังติดกับปัญหาบางอย่างที่ทำให้คุณไม่สามารถลงมือทำมันได้จริงๆทำให้คุณคิดวนอยู่เรื่องเดิมๆแล้วก็ไม่ทำแล้วก็คิดวนอยู่เรื่องเดิมๆแล้วก็ไม่ทำสุดท้ายคืออะไรครับโอ้โหก่ายกองพอกพูนเต็มไปหมดและคุณรู้หรือไม่ครับว่าบางครั้งมันเริ่มต้นที่คำถามง่ายๆครับที่คุณสามารถถามกับตัวเองได้เช่นถ้าวันนี้คุณสามารถเลือกทำได้สามสิ่งและสามสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่สร้าง Impact สูงสุดในชีวิตคุณสามสิ่งนั้นคืออะไรถ้าสมมติมันมีงานบางเนื้องานที่คุณรู้ว่าคนอื่นสามารถทำแทนคุณได้งานชนิดไหนหรอควรเป็นงานที่คุณส่งออกให้ทีมของคุณช่วยคุณครับสามครับอะไรหรอคือสิ่งที่สำคัญและเร่งด่วนอะไรหรอคือสิ่งที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนอะไรหรอคือสิ่งที่เร่งด่วนแต่ไม่สำคัญและอะไรล่ะคือสิ่งที่ไม่สำคัญและก็ไม่เร่งด่วนด้วยครับเอาทั้งหมดนี้มาเรียงกันครับเป็น A B C D และคุณจะเห็นครับว่าคุณควรทำเรื่องที่สำคัญและเร่งด่วนก่อนครับดังนั้นนะครับหลายๆคนอยากจะปลดศักยภาพตัวเองให้ใช้ productivity ได้สูงสุดแต่ขาดคำถามที่ดีในการถามตัวเองในชีวิตครับถ้าคุณอยากจะเป็นนักตั้งคำถามที่เก่งที่ไม่ใช่แค่ปลดล็อกศักยภาพตัวเองได้แต่เป็นนักตั้งคำถามที่เก่งที่สามารถปลดล็อกศักยภาพทีมงานและคนรอบข้างคุณได้นะครับผมอยากจะเชิญชวนให้คุณมาเรียนรู้ศาสตร์ที่เรียกว่าการ coaching ครับและถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ผมเชื่อครับว่าคุณอยากจะรู้แล้วว่าศาสตร์การ coaching คืออะไรครับและโอมเองครับมีหลักสูตรหนึ่งที่จะตอบโจทย์ให้กับคุณมากๆครับที่ชื่อว่าหลักสูตร Peak Performance Coach จะสร้างประสบการณ์ใหม่ของการเป็นผู้นำให้กับคุณแน่นอนครับในสองวันนี้นะครับโอมจะสอนทั้งทฤษฎีและภาคปฏิบัติครับในวันที่หนึ่งเราจะเรียนรู้ทั้งแนวคิด coaching คืออะไรมันต่างจากกระบวนการพัฒนาคนในแบบอื่นๆอย่างไรและรวมไปถึง framework ครับว่าถ้าคุณจะเป็นมืออาชีพในการโค้ชคุณต้องถือจรรยาบรรณอะไรบ้างคุณต้องรู้กฎเหล็กอะไรบ้างครับเพื่อเติมทรัพยากรให้คุณนั้นกลายเป็นสุดยอดผู้นำที่ไปที่ไหนก็สามารถเปิดใจคนได้ครับและในวันที่สองครับเราจะเอาโจทย์ในชีวิตของคุณจริงๆโจทย์ที่คุณกำลังติดอยู่จริงๆครับมาใส่ใน session และทำการซ้อมโค้ชกันจริงๆผมบอกเลยว่านานๆทีครับผมจะจัดสัมมนาดีๆแบบนี้เพื่อที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ที่โอมมีอยู่ให้กับคุณครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลาสครับกดคลิกลงทะเบียนมาเลยนะครับกับหลักสูตร Peak Performance Coach ครับกับผม OMEHARIN จงเจริญรัตน์ครับและคุณและผมเรา Breakthrough ไปด้วยกันนะครับ